ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ สนับสนุนโดย Bitkub นึกถึง Bitcoin คิดถึง Bitkub บริษัทกาแฟดำจำกัด
คุณปู่ถามน้อง รู้ไหม ว่าเต็กเฮงอยู่แปลว่าอะไร แปลว่า เจริญโดยการช่วยเหลือผู้อื่น ฉะนั้นพอผมมาเป็น CEO ที่โอสถสภาเนี่ยผมก็จำคำของคุณปู่ไว้ตลอดเวลา
วันนี้ผมมาที่ จะเรียกว่าเป็น สถาบันของธุรกิจประเทศไทยก็ว่าได้ เพราะว่าตั้งแต่ผมอายุยังน้อยมากรุงเทพใหม่ๆได้ยินคำว่าเต็กเฮงอยู่ โอสถสภาวงเล็บเต็กเฮงอยู่ แล้วผมผ่าน หลายๆครั้งเนี่ย บริษัทนี้แปลกมีตราครุฑ ซึ่งไม่ค่อยมีใครมีเท่าไหร่ แล้วพอผ่านไปอีกระยะหนึ่ง ได้ยินคำว่าโบตัน ได้ยินคำว่ากฤษณากลั่น ทำใจ แต่ก่อนนี้ก็ดูโฆษณาแล้วก็บอก บริษัทนี้ทำอะไรเยอะมากเลย ผ่านมาอีกสัก10 ปีเนี่ยผมก็ได้ยินคำว่า M150 เปปตีน ในใจผมเลยตลอดเวลาเนี่ยว่า ผมจะต้อง เล่าเรื่องราวของบริษัท หาจังหวะเมื่อไหร่ ปีนี้ครบ130 ปี ถ้าโตมาตั้งแต่130 ปีเนี่ย สังคมไทยเปลี่ยนแปลงมามากมายอย่างไรเนี่ย บริษัทนี้ก็จะต้อง ร้อนด้วยหนาวด้วยกับสังคมไทยมาตลอดสิ ตรงนี้แหละครับที่ผมอยากจะรู้ ว่าการปรับตัวการก่อเกิดการพัฒนา มาจนถึงวันนี้เป็นอย่างไร และเชื่อไหม ผมย้อนกลับไปอ่านปั๊บเนี่ยนี่แหละคือเรื่องราวของ เสื่อผืนหมอนใบจริงๆคนที่มาจากเมืองจีนไม่มีอะไรเลยเนี่ยมาก่อตั้งจนกระทั่งทุกวันนี้เป็นบริษัทอันดับต้นๆของประเทศไทยแล้ววันนี้ผมได้เจอทายาทน่าจะเป็นรุ่นที่4แล้วนะครับ ที่ตอนนี้ดูแลอยู่ มาเจอคุณรัฐโอสถานุเคราะห์นี่แหละครับตำแหน่งรองประธานกรรมการและที่สำคัญคือ เป็นกรรมการที่มีอำนาจลงนามในเรื่องต่างๆของบริษัทนี้นะครับสวัสดีครับคุณรัฐครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โชคดีมากเลยขอบคุณครับที่คุณรัฐให้เวลามาเพราะว่าผมอยากจะรู้เรื่องนี้มาตลอดคือได้อ่านจากที่ต่างๆเนี่ยแต่อยากจะฟังจากทายาทรุ่นที่
4ครับ
สี่จริงนะ รุ่นที่สี่นะก็ปีนี้ก็60กว่าแล้ว
65ครับ
65รุ่นที่ห้ามีแล้วยัง
รุ่นที่5มีแล้วครับลูกชายคนโตผม
ไม่
กำลังจะ32เดือนมีนา
โอ้ เออฉะนั้นรุ่นคุณรัฐเนี่ยจะเป็นรุ่นที่เล่าได้เรื่องดีที่สุดเพราะว่าย้อนกลับไปรุ่นคุณทวดสินะ
ใช่ครับ
คุณแปะแซ่ลิมเนี่ยคุณทวดสินะ
ใช่ครับครับ
เริ่มต้นเลยเนี่ยแปะแซ่ลิมเนี่ยคือใครยังไงเขามาเมืองไทยเพราะอะไรแล้วเขามาตั้ง เต็กเฮงอยู่ ด้วยเหตุผลอันใด
สมัยก่อนเขาเรียกว่าหอบเสื่อหมอนใบมาจากเมืองจีน
ใช่ไหมเอออืม
ก็ตัวเปล่าๆนี่แหละ
อืมอืม
แล้วก็ มาตั้งร้านโชห่วย
ครับ
ที่เมืองไทย
อืม
ย่านสำเพ็งเป็นร้านโชห่วยที่ขายของเบ็ดเตล็ดก่อน
อืม
แล้วตอนหลังเนี่ย
อืม
เอายา เข้ามาขายทีหลังฉะนั้นเราก็เลยช่วงหลังของคุณทวดแป๊ะนี่ก็จะมีทั้งเป็นร้านโชห่วยด้วยแล้วก็ขายยาด้วยครับ
อืมครับก็ต้องเรียกว่า เป็นโชห่วยนะเริ่มต้นใหม่ๆเลยต้องเรียกว่าโชห่วยแรกๆของ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ไทยในยุคนั้นด้วยซ้ำไปมั้ง
ครับ
ขายสารพัดแหละ
ครับ
ว่างั้นเถอะอืม
ทุกอย่างเลย
ใช่แต่ว่ามาถึงยาแหละที่ทำให้ตั้งตัวได้ที่ทำให้มีชื่อเสียงด้วยเนี่ยก็คือยา กฤษณาใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม ซึ่งผมลองอ่านดูบอกมาจากต้นกฤษณาเนี่ยนะแต่ว่ามันมีตำนาน จนกระทั่งได้ครุฑใช่ไหมจนกระทั่งคุณทวดเองก็รู้สึกว่าจะได้ตำแหน่งในวังด้วยใช่ไหมครับ รัชกาลที่6มั้งถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับตัว แปะแซ่ลิมเมื่อสามารถทำยาตัวนี้ขึ้นมาจนกระทั่งกลายเป็นตำนานของประเทศไทยตอนนั้นจุดพลิกผันคือ
ก็คือ จุดพลิกผันนี่คือสมัยรัชกาลที่6เนี่ย ท่านเอาประชาชนเนี่ยไปฝึกเป็นทหารเรียกว่าทหารเสือป่า
ใช่
แล้วก็ ช่วงที่มีอยู่ช่วงถึงที่ทหารเสือป่าเข้าไปฝึกกันอยู่ในป่าเนี่ย มันก็เกิดมีโรคระบาดขึ้นท้องร่วงกันเป็นแถว
อืม
แล้วมีคนเนี่ย เอายากฤษณากันของคุณทวดเนี่ยติดไปด้วย
ครับ
แล้วก็ให้
อืม
คนอื่นกินกันแล้วมันก็สามารถจะ
อืม
รักษาเป็นผลได้อย่างดีเยี่ยม
อ๋อ
รัชกาลที่6พอท่านทราบ ท่านก็เลย ลงใน บันทึกของท่าน
ครับ
พอประชาชน ได้ทราบเรื่องนี้ ก็เลยแบบ ขายดีขึ้นมา
อ๋อคือเป็นที่รู้กันทั่วไปเลยว่านี่นะกฤษณากลั่นนี่รักษาโรคท้องเสียได้จริงๆ
ใช่ครับ ใช่
อืมอืม
แล้วก็เข้าใจว่าด้วยสาเหตุนั้นมั้ง
โดยไม่ต้องโฆ โดยไม่ต้องมีโฆษณาเลยนะตอนนั้น
ถูกต้องใช่
<laughs> เออ
แล้วเข้าใจว่าด้วยสาเหตุนั้นมั้งท่านก็เลย มอบ ให้คุณทวดแป๊ะเนี่ยเป็นตำแหน่งเป็นแป๊ะมหาดเล็ก
นั่นแหละตรงนี้ที่ผมทึ่งมาว่าอยู่ดีๆแปะแซ่ลิมเนี่ยมาจากไหนไม่รู้เนี่ยได้มาเป็นมหาดเล็กอ่ะ
อืม
ที่น่าสนใจก็คือกฤษณากันเนี่ย โลโก้เนี่ยนะสมัยก่อนคงไม่ได้เรียกโลโก้หรอกนะแต่ว่า <laughs> แบบเป็นกิเลน ไม่ใช่กิเลนเฉยๆนะผมนั่งดูใกล้ๆมีดวงอาทิตย์ด้วยนะ แล้วก็มีคัมภีร์ ตำราพิชัยสงครามด้วยนะ
กิเลนเนี่ยเป็นสัตว์มงคลของคนจีนเขา อ่าจะ นำโชคลาภความเจริญรุ่งเรืองมาให้
ครับ ครับแต่ผมก็คิดเดาเอานะว่าดวงอาทิตย์ก็คงหมายถึงแสงสว่างหมายถึงความก้าวหน้า
อืม
ตำราพิชัยสงครามหมายถึงการ มียุทธศาสตร์การจะทำสู้รบได้เนี่ยมันมีทั้งรุกทั้งรับใช่ไหม และผมก็เชื่อว่าคุณทวดเนี่ย เป็นนักธุรกิจยุคนั้นที่หัวก้าวหน้ามากคือมองในแง่ของยุทธศาสตร์ การตลาดก็ต้องเป็นมียุทธศาสตร์การจะอยู่รอดได้การที่จะให้คน นิยมชมชื่นสินค้าเราได้ก็จะต้อง มียุทธศาสตร์เหมือนกัน ผมเชื่อว่าท่านมองการไกลพอสมควรทุกวันนี้ก็ยังอยู่ใช่ไหมโลโก้นั้น ในตัว
เหลือแต่หัวกิเลน
ใช่ใช่ใช่
ไอพระอาทิตย์กับ ตำราไออะไรเนี่ยไม่อยู่แล้ว
เออใช่ใช่ใช่ลองย้อนกลับไปดูนะ
ครับใช่ อืม
ผมว่าน่าสนใจมากเลยครับว่าเพราะมันเป็น
อืม
story อ่ะที่คนรุ่นต่อๆมาเนี่ยจะต้องศึกษา เพราะว่าท่าน ตอนนั้นแน่นอนไม่มีตำราเรื่องการตลาด ไม่มีเรื่องโฆษณา ไม่มีเรื่องของการทำโปรโมชั่นใช่ไหมแต่ว่าไอเดียท่านตอนนั้นเนี่ย สุดยอด ล้ำสมัยเลยทีเดียว พอเสร็จจากนั้นแน่นอนก็ประสบความสำเร็จ มันก็เลยขยายจากร้านเล็กๆที่สำเพ็งใช่ไหมครับ ต่อมาเนี่ยคุณทวดย้ายขยายงานอย่างไง
จากสำเพ็ง อันนี้เป็นรุ่นคุณปู่ผมและคุณสวัสดิ์ครับคุณสวัสดิ์ย้ายจากสำเพ็งมาที่เจริญกรุง
บุญละคุณสครับ อืมอืม
แล้วก็จากที่มีคุณทวดนี่มีเฉพาะกฤษณากลั่นคุณปู่ก็ต่อยอดมี ยาแก้ปวดทำใจ
ทำใจละอ้าวทำใจตั้งแต่ยุคนั้นเลยเหรอ
แล้วก็มียาอมโบตัน
อ๋อ
ใช่ยาอมวันวัน
อืม
แล้วก็มีอุทัยทิพย์
อ๋อ
ท
อืมี่
ค่อนข้างจะมีชื่อหน่อย
อืม อืม อืมครับส่วนใหญ่เน้นสมุนไพรนะเท่าที่ผมสังเกต
ใช่ครับถูกต้องครับ
สมุนไพรยุคนั้นเนี่ยก็เริ่ม คุณทวดกับคุณปู่จะต้องทันสมัยมากเพราะสมุนไพรเราทุกวันนี้รุ่นเราเนี่ยก็เพิ่งจะบอกว่าโอ้มันดีนะมันมีประโยชน์นะมันมีงานวิจัยแล้วนะแต่ยุคนั้นมันคงไม่มีงานวิจัยอะไรมั้งแสดงว่ารุ่นคุณทวดคุณปู่เนี่ย ศึกษาเรื่องเหล่านี้ว่ายา อะไรที่มันมาจากธรรมชาติแล้วมาทำเป็นยาได้ แล้ว ทุกแบรนด์ทุกตัวสินค้าที่เอ่ยถึงเนี่ยดังหมดเลยอ่ะถึงทุกวันนี้ก็ยังมีคนรู้จักมากเลยโบตัน
ครับ ครับ
ใช่ไหมทำใจอืม มันคิดว่าเป็นเพราะอะไร
คือคุณปู่ผมเนี่ยคุณสวัสดิ์เนี่ย มีหัวในการ ทำการตลาด
อืม
และโฆษณาดีเยี่ยมเลย
เอาเลย
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นแล้ว ท่านยังเป็นคนริเริ่มเป็นคนแรก ที่ ใช้ ระบบเครดิต
เอออันนี้ก็น่าสนใจ
คือ ไม่ ไม่ได้ขายเป็นเงินสด
ใช่ใช่
เอาสินค้าไปก่อน
ใช่
แล้วค่อยจ่ายเงินทีหลัง
อืมอืม
อันนี้มันช่วยมหาศาลเลย
อืมใช่
มันผลักดันสินค้าเข้าไปในระบบนี้อย่างรวดเร็ว
เพราะแต่ก่อนนี้ต้องซื้อเงินสดนะ
ครับ
อ่ะไม่เชื่อกันนะบอกเฮ้ยจ่ายมาก่อนนะใช่ไหมครับแต่ว่าที่คุณปู่คิดถึงระบบเครดิตเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
มันคงเป็นวิสัยทัศน์ด้วยนะว่า คนไม่ได้มีเงินสดตลอดเวลาแล้วก็ถ้าให้เวลาเขา จ่ายหลังจากเอาของไปแล้วระยะหนึ่งเนี่ยน่าจะ work กว่าแล้วมัน work จริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
นอกจากนั้นแล้วก็คุณปู่ก็ยัง ใช้ หนัง เอาไป ฉายตาม ต่างจังหวัด
หนังกลางแปลงเนี่ยนะ
ใช่ครับเอารถจะเป็นรถหนังของเราเนี่ยนะครับไปฉายแล้วระหว่างเปลี่ยนฟิล์มเนี่ยนะก็จะขึ้นไปโฆษณา
เออ ครับ โอ้
คนก็จะคนของพนักงานขายจะขึ้นไปบนเวทีแล้วก็ไปโฆษณาแล้วก็ไปขายยาฉะนั้นสมัยนั้นเขาชาวบ้านที่เรียกว่าหนังขายยา
ไปพูด อ๋อ หนังไอ้ต้องเป็นหนังใช่ใช่
หนังขายยาเขาเรียกว่าหนังขายยา
ใช่ ผมทันนะรุ่นผมทันไม่ทราบรุ่นคุณรับทันไหมหนังกลางแปลงทันไหม
อ๋อ
เวลาเขาจะมีหนังมาฉาย
โห ตัวเท่านี้ครับที่ผมเห็นรถสมัยรถไอเรนจ์โรเวอร์สมัยโบราณนะ
ได้ดูไหม ใช่ใช่ใช่
แล้วมันก็มีหนังอยู่ข้างท้ายรถนะ
ถูกต้องเป็นม้วนๆอ่ะ
ใช่ผมไปที่บริษัทแล้วไปดูข้างใน
เออ ฮะ
ปีนเข้าไปในรถก็เห็นผมตัวแค่เนี้ย
ใช่ใช่ต้องปีนขึ้นไปรถ
เออ
แล้วเราจะเห็นในเครื่องฉายเนี่ยแล้วมันจะดังมากเพราะมันหมุนไงฮะมันเป็นฟิล์มใช่ไหมมันก็จะดังโผล่โผล่โผล่แล้วจะมีต้องมีคนพากย์ด้วยนะครับ
ครับ ใช่ ใช่
โอ้นี่แสดงว่าเป็นนวัตกรรมตั้งแต่สมัยนั้นแล้วนะ
ใช่ครับ
การที่จะขายยาได้เนี่ยต้องมี หนังให้คนดูดึงคนมาดูก่อน
ครับ ครับ
และระหว่างพักก็ขาย
ครับ
คนก็จะอยู่กับเราเพราะเดี๋ยวก็ต้องดูต่อ
ถูกต้อง
อันนี้ ครีเอทีฟมากนะ
ครับ
อืมอืมจุดสำคัญคือว่าการที่เอาหนังไปฉายแล้วก็ขายเนี่ย คุณไปหาลูกค้าไม่ใช่ให้ลูกค้ามาหาคุณ ใช่ไหมครับ สองก็คือเมื่อมีเครดิตลูกค้าก็รู้สึกว่าเออ ตัดสินใจได้ง่ายกว่า สองอย่างนี้ เป็นถือว่าเป็นกุญแจความสำเร็จ
คือถ้า ศัพท์ marketing เขาก็จะเรียกว่าต้องมี push และ pull
อ๋อ <laughs> ใช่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 
อ่า เครดิตนี่คือการ push
ใช่
สินค้าเข้าไป
ถูกต้อง
ไอ้หนังขายยานี่คือการ pull
ผู้คนมา
ใช่ pull ก็คือให้ลูกค้าเกิด
ใช่
มีความต้องการ
เออ
ที่จะซื้อสินค้า
อืมอืมใช่ดังนั้น
อืม
สองอย่างนี้เนี่ยคือ push and pull เนี่ยคือแน่นอนคงไม่มี MBA สอนสมัยนั้นนะ
ไม่มี <laughs> ไม่มี
คงไม่มีวิชา marketing นะ
ใช่ครับ
ก็มาจาก ความเป็น นักธุรกิจ ริเริ่มบุกเบิกจริงๆและที่สำคัญกว่านั้นคือความที่เป็นคนจีนมาจากเมืองจีนเนี่ยเข้าใจถึงพฤติกรรมผู้บริโภคไทยด้วยใช่ไหมตรงนี้
แน่นอนครับ
ซึ่งก็นำไปสู่การขยายงานไม่หยุดยั้งเลยตั้งแต่รุ่นคุณปู่
ครับ
ครับ คุณปู่ขยายงานเสร็จต่อมาก็เป็นรุ่นคุณ
คุณพ่อคุณสุรัตน์
พ่อละคุณสุรัตน์ละครับ
ครับ ก็คือคุณปู่เนี่ยจะเน้นแต่ยาอย่างเดียว
ใช่
ที่ทำมาจากสมุนไพร
ครับ
คุณพ่อเนี่ย ได้ไปดูงานที่ญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็เห็นว่ามันมีเครื่องดื่มชูกำลัง แบรนด์ริโพวิตันดีเนี่ย
เดโพวิตันดี
ขายดีมาก คุณพ่อก็เลยตัดสินใจทดลองเอามาขายดู
ครับ
คุณพ่อยังเคยเล่าให้ฟังสมัยก่อนเนี่ยบ้านคุณปู่ที่อยู่ศาลาแดงที่ปัจจุบันนี้เป็นบ้านดุสิตธานี
เออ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 
นั่นน่ะ มีโกดัง
ผมไปมาแล้วผมไปนั่งมาแล้ว
เก็บสินค้าอยู่ในนั้นแล้วก็คุณพ่อก็เอาลิโพวิตันดีไปเก็บในโกดังคุณปู่เดินผ่านคุณปู่ก็ส่ายหน้า
อ๋อ ทำไม
คุณปู่ก็แบบคุณปู่ก็ คงคิดในใจนะ
ครับ
ว่าลิโพวิตันดีขวดละ8 บาท
เออ
ก๋วยเตี๋ยวสมัยนั้นประมาณบาท 50ลิโพจะขายได้ยังไง
8 บาทจะบ้าหรือเปล่า <laughs> จะใครจะซื้อใช่ไหม
ใช่ ใช่
อำนาจซื้อตอนนั้นไม่มี สนับสนุนโดย Bitkub นึกถึง Bitcoin คิดถึง Bitkub แล้วทำไมคุณพ่อกล้าตั้งราคาขนาดนั้น
โอ้
ตอนนี้ import เฉยๆยังไม่ได้ผลิต ใช่ไหม เออทำไมถึงกล้าตั้ง
ผมเข้าใจว่าท่านคงเห็นแล้วว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างจากเมืองไทยมากนัก
อืม อ่า
ถ้าญี่ปุ่นมันขายได้
อืม
เมืองไทยมันก็น่าจะลอง
อืมอืม แล้วก็แน่นอนว่าที่คนจะต้องซื้อเพราะว่า มันเสริมพลังงานในตัวเรา
ครับ
ใช่ไหมครับ
เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยนะ
อืม
มันมีวิตามิน B
วิตามิน
เนี่ยใช่ไหม
อืม
ก็มันก็น่าจะให้พลังงานมากกว่าอ๋อแล้วมีทอรีนด้วยทอรีนเนี่ยมันช่วยบำรุงสมอง
ทอริน อ๋อครับครับ
ใช่
ดังนั้นที่ตั้งราคาแพงขนาดนั้นก็ผิดตำราการตลาด
ใช่
ผิดตลาดของไทยเท่าไหร่แต่สำเร็จ นะ
คุณพ่อนี่เป็นคนที่กล้าเสี่ยงลองผิดลองถูก
เออ
สมัยผมที่ผมเข้าไปทำงานที่โอสถสภาใหม่ๆคุณพ่อบอกถ้าออกสินค้าไป10ตัวประสบความสำเร็จ1ตัวเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้ว
อีก9ตัวไม่เป็นไรถ้ามันรวมใหญ่เออ
ไม่เป็นไร ใช่
คุณพ่อเนี่ยต้องเป็นยุคทันสมัยแล้วล่ะเป็นยุคก้าวเข้าสู่ทันสมัยแต่แน่นอน ถ้าสมมติบอกว่าเอาลิโพวิตันดีมาแล้วบอกขาย8 บาทขณะที่ก๋วยเตี๋ยว2 บาท บาท50มันต้องเป็นเรื่องของ instinct มันไม่ใช่เป็นเรื่องของ market research เพราะผมเชื่อเลยนะคุณปู่ก็จะบอกว่าเอ้ยไม่ work ไปถามบริษัททำ Market Research เขาก็จะบอก no ราคานี้ แล้วก็ลิโพวิตาดีนี่แพงกว่าก๋วยเตี๋ยว 5-6 เท่ามั้ง มันจะขายได้ยังไง แล้วทำไมมัน work
กลยุทธ์การตลาดที่คุณพ่อ ใช้เท่าที่ ได้ยินมานะครับอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
เอาลิโพให้ยี่ปัวทดลองเอาลิโพไปขายก่อน
อ่ะ
ถ้าขายไม่ได้
ครับ
เอากลับมาแลกมันทำใจได้
โอ้
<laughs> อย่างนี้ยี่ปูก็เฮ้ย
เออ ไม่เสียนี่
ใช่
เออ
ใช่ไหม
เออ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 อันนี้ก็เก่งมาก
ใช่
อันนี้ก็มาอยู่ในตำราเหมือนกัน
ใช่
เพราะคุณมีสินค้าสองตัวซึ่งคนละประเภทคนละโลกเลยนะ
ใช่
แต่ ไอ้ ลิโพ เป็นตลาดหนึ่งทำใจอีกตลาดหนึ่ง ราคาคนละเรื่องกันเลยนะ ฉะนั้นถ้าลิโพขวดนึงขายไม่ออกนี่ทำใจตั้งกี่ชุดอะ <laughs> แลกกันได้เนี่ย แต่สร้างความมั่นใจ ให้กับ agent
ไม่งั้นเขาก็ไม่กล้าถูกไหม
ถูกต้องมันเสี่ยงเกินไป
อ๋อใช่
นั่นก็เป็นหนึ่งใน marketing strategy จะว่าไปแล้วเนี่ยนะ
ครับ
แล้วมัน work เหรอ ขายได้เหรอ หนึ่งแน่นอนต้องโปรโมทพอสมควรตอนนั้นผมจำได้ว่า
ใช่ครับ
ก็โปรโมทพอสมควรก็ตอนแรกๆคนก็ไม่ค่อยแน่ใจแต่รู้สึกว่า พอมีคนที่กินไปแล้วบอกเฮ้ยมันดี มันมีผลช่วยกระตุ้น รู้สึกมีชีวิตชีวา มันก็เลย work ต่อไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วมันก็พุ่งอย่างนี้ตลอดจนกระทั่งคิดว่าเอ๊ะเราต้องทำเองบ้างใช่ไหม เครื่องดื่มพลังงาน
มัน ที่เราตัดสินใจออก M150 มาเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราคิดเอง
อืม
มันเป็นเพราะว่า ลิโพเนี่ย
ครับ
มันจับตลาดกลางกับจับตลาดบน คุณพ่อจะต้องกลับไปเจรจากับญี่ปุ่นบอกว่า
เออ
ไอขอ
อืม
ออกแบรนด์ของตัวเองได้ไหม
แล้วญี่ปุ่นว่าไง
เจรจากันอยู่เป็นประมาณ2 ปีได้ไหม
แต่ว่าคุณพ่อบอกไม่ได้ละต้องมี ทางออกมาสู้ในตลาดล่างให้ได้
ครับ
หลังจากนั้น2 ปีก็ทำเองญี่ปุ่นไม่ได้ขอ มีส่วนด้วยเหรอ
ซื้อ flavor จากเขา
flavor ไง
เราซื้อจาก flavor จากเขา
เพราะว่าไอ้M150เนี่ยชื่อเราแบรนด์เราใช่ไหม
ใช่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 
แต่ว่า flavor แล้วก็ไอ้ตัวสูตรนี้ต้องเปลี่ยนเยอะไหมครับ
จริงๆแล้ว Energy Drink เนี่ยบอกตามตรง แต่ละแบรนด์แต่ละแบรนด์เนี่ย สูตรโดยมาตรฐานแล้วคล้ายคลึงกัน
อืม
แตกต่างกันก็คือตัว flavor
flavor นะ
ที่รสชาติ
flavor ครับครับ ฉะนั้นคุณพ่อเลยตัดสินใจ launch M150 หลังจากเจรจากับญี่ปุ่นประมาณ2
ครับ
ปี
ครับ
แล้วเป็นยังไง Fighting Brand
คนไทยเนี่ยนะ
อืม
เป็นชาติที่ รสชาติสำคัญมากๆแล้วสมัยนั้นน่ะเวลาไปทำวิจัยกับผู้บริโภคเนี่ยไม่ได้โอ้โห
เอา ครับ
จ้างบริษัททำวิจัยแล้วออกไปวิจัยกับผู้บริโภคหลายร้อยคนนะก็คือ R&D ของเราเนี่ยไปนั่งคุยกับ10 ล้อ ข้างถนนไปนั่งคุยกับ 10 ล้อข้างถนนใช่
เฮ้ยแล้วอย่างนั้นเลยนะ เออ เออเออเออ
พอได้ไอเดียปั๊บกลับมาปรุงสูตรทางสมัยนั้นเราให้เสริมสุขเป็นผู้ขายเสริมสุขก็โทรมาถาม
ครับอ่ะ ครับ เออ ชื่ออะไร
ชื่ออะไร คุณพ่อก็เกาหัวแล้วสิ
เก้าเก้า
คราวนี้คุณพ่อบอกเอ้า M ตัวเดียวเลยครั้งแรกนี่ น่าจะเป็น M150 ก่อน
ทำไม150
ลิโพเนี่ย100 ซีลิโพ100
อ๋อ
ซีซีเราก็ออก M แล้วก็150 ซีซีไป
อืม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 
แต่ตอนหลังเนี่ยเราก็เลยออก
อืม
M100 ไป
ร้อยด้วยอืมอืม
ใช่ แล้วช่วงสมัยนั้นน่ะ
อืม
M100 ขายดีกว่า M150 จนทุกวันนี้ผู้บริโภคเลยยังเรียกว่า
อ๋อ
M100 กันอยู่เลย
เออใช่ใช่ผมไม่ได้ยินก็ได้เอ็มร้อยเอ็มร้อยเออครับ
ใช่ เวลาเดินเข้าร้านนะขอ M100 ขวด
เออเอ็มร้อยทำไมมาติดชื่อนี้แต่ว่า
ใช่ ติดปากแต่ในที่สุดแล้ว
ครับ
M150 ขายดีกว่า M100
อื
ตอนหลัง M100 นี่เหลือเฉพาะอีสานอย่างเดียวเลย
ม
แล้วก็
อ๋อ
น้อยลงน้อยลงจนในที่สุดเราก็ตัดสินใจเลิก M100 ไป
อ๋อครับตอนนี้ก็เหลือ M150
ใช่
ซึ่ง ตีตลาดได้สำเร็จ
โอ้โหกว่าจะตีตลาดได้ ตอนเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง
40เหรอ
ใช่
โอ้12 ปีเลยนะ
แล้วเป็นเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะ
M150 ยังคีปรางวัลใต้ฝายังมีโปรโมชั่นอยู่
มันอาจจะมีเหตุผลหนึ่งไหมครับว่าความที่ แต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยเป็น Family Business ความต่อเนื่องเนี่ย อันนี้คือข้อได้เปรียบ
ครับ
ในต่างประเทศที่ผมติดตามศึกษาก็คือ Family Business จะได้เปรียบตรงนี้ continuity
ครับ
การที่จะรักษาชื่อเสียงด้วย เพราะว่าเราอยู่ในสังคมนี้ เราทำอะไรเราต้องรักษา ชื่อเสียงเราคุณภาพเรา สองก็คือเมื่อเป็น Family แล้วเนี่ย มันก็จะต่อเนื่องนโยบายต่างๆวางต่อไป ตั้งแต่นั้นจนถึงวันนี้สินค้ามีตอนนี้เป็นร้อยแล้วมั้งแบรนด์ สินค้ากี่ประเภท
ก็มียาเครื่องดื่มบำรุงกำลัง
เครื่องดื่ม
functional drink
ครับ
แล้วก็มี ผลิตภัณฑ์เพื่อส่วนบุคคล
ครับที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือไม่ branch out ไปทำธุรกิจที่ตัวเองไม่ชำนาญ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับอันนี้เป็นข้อหนึ่งที่ผมตั้งสังเกต
ใช่ครับ
ว่าโอสถสภาเนี่ยจะไม่วอกแวกมีอะไรเฮ้ยเคยทำอันนี้ทำนี่เราก็ไปทำบ้าง ตอนต้มยำกุ้งเนี่ยคุณรัฐเข้ามาช่วยหรือยัง
ใช่ครับ
เข้ามาแล้วจะเจอของจริง
ใช่ครับ
ตอนนั้นเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังบรรยากาศตอนนั้น
บรรยากาศตอนนั้นผมนึกภาพนะ
เออ
เหมือนกับ หมอผ่าตัดที่คนไข้เนี่ย แบบล่อแร่ล่อแร่เข้ามา
ครับ
ในห้องผ่าตัดเนี่ยนะ
อ่า
แล้วเราก็ดูโอ้โห
มันจะรอดหรือไปรอดหรือเปล่าวะเนี่ย
คือ ถ้าเกิดจะเอาคนไข้นี้อยู่เนี่ย
ฮะ
เราก็ต้องตัดสินใจตัดแขนเราไปข้างตัดขาไปข้าง
ใช่ใช่ใช่
ประมาณนั้นเลยคือ
อืมอืม
วินาทีนั้นคือ ต้องเอาชีวิตคนไข้ให้อยู่ ต้อง save บริษัทให้อยู่รอด ฉะนั้นผมก็เลยตัดสินใจ ปิดบริษัท ที่อยู่ในเครือไปหลายบริษัท
อืม เราจะต้องบอกคนไข้
ใช่
ว่าต้องตัดแขนตัดขาเพื่อรักษาชีวิตนะ
ใช่ ถูกต้อง
ทีนี้คนไข้ก็ไม่ใช่ว่าจะยอมง่ายๆไม่ใช่เหรอ คุณรัฐก็ต้องมีผู้จัดการฝ่ายต่างๆที่เขาดูเขาอยู่เราก็จะบอกเขาว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วนะเราต้องตัดโอ้ยไม่ได้ดอกอีกปีสองปีมันก็จะดีแล้วเนี่ยเราเพิ่งทดลองเนี่ยถ้าเราตัดเลิกตอนนี้เนี่ยเราจะเสียโอกาสเนี่ยคู่แข่งก็ยังไม่เลิกเลยเจอไหมอย่างนั้น
ไม่เจอครับ
เหรอ
โอสถสภานี่มี culture ที่ดีอย่าง
ครับ
คือ ถ้าเกิดคนที่บริหาร
อืม
ซึ่งส่วนมากก็จะเป็น Family
ครับ
ว่ายังไงทุกคนตามหมด
เขาเชื่อ
อืม
เขามั่นใจเขาเชื่อว่านี่คือการตัดสินใจเพื่อบริษัทจริงๆฉะนั้นตอนนั้น
ครับ
ตัดสินใจยากไม่ใช่ว่า ทีมงานเราจะบอกว่าไม่เห็นด้วยนะแต่เราเอง ที่จะต้องตัดสินใจว่าเราจะตัดแขนหรือตัดขาตรงไหนใช่ไหมตอนนั้นใช้วิธีคิดยังไงว่า เลิกอะไรก่อนอะไรขาดทุนเลิกหมดก่อนใช่ไหมหรือยังไง
ถ้าเกิดเป็น ธุรกิจที่ไม่ได้เป็นอยู่ในธุรกิจหลักของเราเราก็ปิดเลย แต่ถ้าเกิดเป็นสินค้าที่อยู่ภายใต้โอสถสภาเนี่ย
อะไร ครับ
ถ้าอะไรที่ขาดทุนเราก็ไม่ใส่เงินกับมัน
อ่า
เราเก็บสินค้าไว้นะครับไม่เลิก
ครับไม่เลิกครับ
แต่เราไม่ใส่เงิน
อืมอืมอืม กี่ปีตอนนั้นที่ อยู่ใน ICU อ่ะแล้วก็รอดออกมาได้ ตัวบริษัท
ประมาณ 2 ปีครับ
2 ปีนะ
2 ปี
ตั้งแต่ต้มยำกุ้ง หลังจากนั้น ปรับตัวยังไงก่อนจะมาเจอกับโควิดเนี่ยนะ
โอ้โห นั้นกันนานมากนะจากนู่นมานี่
นานมากนานมากนะนานมากแต่ว่า
23 ปี
23 ปีช่วง23 ปีนี่ ขึ้นลูกเดียว ใช่ไหมครับถ้าดูชาร์ตนี่จะไต่ขึ้นอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ส่วนมากจะเป็น core product ของเราคือ M150
M150
แล้วเราก็มี ผลิตภัณฑ์ ส่วนบุคคล
อืม
ก็ตามมา
ครับ
เป็นน้องใหม่ที่ตามมาได้ดีเลย
ผลิตภัณฑ์ส่วนบุคคลนี่นะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะ Baby My
อ๋ออันนี้
ใช่ Baby My ครับ
ดังเลยดังเลยใช่เกิดเลยนะ
แล้วก็ 12 plus
เออ
ครับ
ครับ แสดงว่าต้องมีฝ่าย R&D ฝ่ายวิจัยพัฒนาที่ทำงานตลอดเรื่องเหล่านี้
ครับ
ให้ความสำคัญมากน้อยแค่ไหน R&D
มาก ๆ เลยครับ
อืมอืมอืมแล้ว
มาก ๆ เลย
direction ทิศทางของ R&D เนี่ยมาจากคุณรัฐเนี่ยให้เขามองอะไรบ้างยังไง เพราะว่า R&D ต้องรู้ว่า เราจะไปทางไหนใช่ไหมครับ
เราไม่ค่อยไปยุ่งกับเขาสักเท่าไหร่
อืมฮะ
เขาจะรู้ของเขาเองเลยว่า core product ของเรานี่คืออะไร
เออ
ก็คือ energy drink
ใช่
กับถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ส่วนบุคคลเนี่ย
ครับ
มันก็จะมี ผลิตภัณฑ์เด็กเด็กทารก
ครับ
ซึ่ง ผู้หญิงก็เอาไปใช้แล้วก็12
ครับ
plus อีกอย่างหนึ่งเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้อง
ครับ อืม
พัฒนา
อืม
สินค้าอะไรออกมาใหม่ๆตลอดเวลาเขาก็จะเป็น
อืม อืม
ongoing process ที่ไม่
เขาจะมารายงานเราเขาจะมา
ใช่ครับ
เสนอเรา
ครับ
แล้วคุณรัฐ say no ไปมากกว่า say yes ไหม
จะ say yes มากกว่า no
เลยครับเพราะว่าเขาก็กรองมาแล้วก่อน
ใช่ครับ แล้วเขาค่อนข้างจะแบบค่อนข้างจะเฉียบในเรื่องพวกนี้
อันนี้สำคัญอันนี้โชคดีมาก
ครับ
หรือว่าเพราะว่าเรา train หรือว่าให้บรรยากาศการทำงานที่เสรีพอสมควรเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ creativity มันต้องมาจากว่า ระดับสูงนั้นบอก you ลองไปเลย ลองผิดลองถูกลองไปเลยอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
อันนี้เหมือนกับเป็น culture ที่อยู่มาตั้งสมัยคุณพ่อ
อืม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 
เขาประตูคุณพ่อเองก็เป็นอย่างนั้นไง ใช่ไหม
<laughs> ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมคุณพ่อก็เลยปล่อยให้ลูกน้องทำอย่างนั้น
ผมใช่ผมเคย
พอมาถึงสมัยผมก็
อย่างที่ผมบอกถ้าสังคมไทยร้อนเราก็ร้อนด้วยถ้าหนาวเราก็หนาวด้วยเพราะมันเป็นส่วนหนึ่ง ของกันและกันแล้วเนี่ย
ตอนที่ คุณปู่
อืม
เป็นมะเร็ง
อืม
แล้วก็ไปรักษาตัวที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
แล้วผมไปเยี่ยมท่านในห้อง ICU เนี่ย
ครับ
คุณปู่ก็ถามผมมาคำหนึ่ง
อืม
ตอนนั้นผมยังไม่ได้คิดจะมาทำโอสถสภาด้วยซ้ำนะ
โอ้อายุสักเท่าไหร่ตอนนั้นยังเด็กมั้งวัยรุ่นอยู่มั้ง
คุณปู่ถามน้อง รู้ไหม ว่าเต็กเคงอยู่แปลว่าอะไร
สนับสนุนโดย Bitkub นึกถึง Bitcoin คิดถึง Bitkub และบริษัทกาแฟดำจำกัดสามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทาง ทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.